แกงมะนุนครับผม ประเพณี ฮีตตามฮอยของล้านนาครับผม ในวันปีใหม่เมืองครับผม ดูครับผม แกงมะนุน สูตรของเอซ่าครับผม เมืองเฮาก็มาเห็นแล้ว นะครับ สวัสดีครับผม เจอกับผมเอซ่า ชวนแดก มาแล้วครับผม มา วันนี้ประเพณีสงกรานต์ครับผม ประเพณีผมเห็นเหรอ มุมพื้นบ้านล้านนาครับผม วันนี้เอซ่าจะมานี่ครับผม แกงมะนุนครับผม ไปวันปากปี๋เนาะ เพื่อจะแกงมะนุนกันนะครับผม หรือว่าลาบนะครับเนาะ เป็นสิริมงคลในของภาคเหนือนะครับผม ปี๋ไหนจะมีเตี้ยงเนาะ ในก๋านแกงก๋านหยังนะครับผม ประเพณีนี่ครับผม สงกรานต์เนาะ หรือว่าฮีตตามฮอยประเพณีล้านนานะครับผม วันนี้ผมจะแกงมะนุนครับผม เราต้องไม่เสียเวลาครับผม เรามาเริ่มแกงมะนุนกันเลยครับผม ไป ก่อนอื่นครับผม ปาดหัวปาดใต้ขว้างเลยครับผม นี่ครับผม เอาผ่าเป็น นี่ครับผม ก้อนไปก้อนไปเลยครับผม
โอเค
เพื่อจะได้ในการแกงง่ายๆนะครับผม เราก็ต้มน้ำละไว้เลยครับผม นี่ครับ นี่ครับผม อืม ครับผม ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับผม เอาปอกเปลือกเลยครับผม ง่ายๆครับผม ผมขอตัวปอกมะนุนสักครู่นะครับผม เดี๋ยวเรามาเจอขั้นตอนในการตำน้ำพริกกันเลยครับผม เราต้องเสียเวลาครับผม เอาต้มดูกเลยครับผม นี่ครับผม ต้มดูกครับผม เดี๋ยวเรามาตำน้ำพริกใส่เลยนะครับผม นี่ครับผม สูตรไผสูตรมันนะครับผม ในการทำนะครับผม นี่ครับ อันนี้เราก็ซอยมะนุนอย่างเรียบร้อยแล้วครับผม นี่ ใส่ดูกเลยครับผม ต้องเยอะๆนะครับผม ครับผม ตอนนี้ต้มดูกเสร็จแล้วครับผม ขั้นตอนต่อไป เราเอามะนุนไปล้างเลยครับผม ดูมือผมครับผม นี่ก็ยางครับผม ในการทำครับผม ถ้าจะดีครับผม ใส่ถุงมือนะครับผม นี่ครับผม เรานำไปล้างก่อนนะครับผม เดี๋ยวเรามาเริ่มตำน้ำพริกกันเลยครับ ครับผม ในส่วนนั้น เรามาลุยตำน้ำพริกกันแล้วครับผม ผมมือผมแล้วครับผม หนึบหนับหนึบหนับครับผม โอ้โห ยางมะนุนครับผม มา เอาใส่เลยครับผม กระเทียมครับผม ในการแกงนะครับผม โอ้โห ต้อง นี่ครับผม ต้องใส่น้ำมันหรือว่าใส่ถุงมือด้วยนะครับผม ต่อไปพริกแห้งครับผม อืม นี่ครับผม ใส่ถ้วยเลยนะครับ ดูครับ ปอบลงครับผม <laughs> อิ้ว <laughs> แกงบ่าหนุนครับผม ม่วนๆ ครับผม ปี๋ใหม่เมืองครับผม ตาเอซ่าครับผม บ่สนใจ๋แล้ว ลุยดะครับผม ติดมือติดหยังบ่สนเอา ถุงมือ ถุงมือบ่ใส่แล้วครับผม เนี่ยครับผม <laughs> ดูครับผม <laughs> อืม มา วันนี้เป๋นวันดีวันแหมนึ่งนะครับผม ประเพณีบ้านเฮานะครับผม วันนี้ก็แป๋งแกงบ่าหนุนเนาะ นี่ครับผม ต๋ามหลักต๋ามฮาของจาวเหนือนะครับผม ต๋ามเลยครับผม พริกแห้งกับกระเทียมครับผม ต๋ามเลย คลุกเข้ากั๋นเลยนะครับผม ต๋อนนี้เฮาต้มดูกลาบไว้แล้วครับผม เดี๋ยวเฮาก็เอาพริกตี้เฮาต๋ำครับใส่ลงในหม้อแก๋งเลยนะครับผม เดี๋ยวเฮาต้มดูกไว้นะครับ ครับผม ต๋อนนี้ก็ได้ตี้แล้วครับเนาะ ขั้นต่อไปครับผม ใส่กะปิครับผม มีอย่างนักครับผม ในก๋านแก๋งนะครับผม แก๋งเมืองๆ นะครับ นี่ครับผม ต๋ามฮีต๋ามฮอยใจ๊มือนะครับผม สุมาอภัยด้วยนะครับผม มา ลุยครับผม ต๋ามเลยครับผม หื้อกะปิเข้ากั๋นเลยครับผม วันนี้บรรยากาศร้อนมากๆ ครับผม ฮีตต๋ามฮอยประเพณีปี๋เก่าเมืองนะครับผม นี่ครับผม ก๋านแก๋งบ่าหนุนนี่ก็ได้หนุนขึ้นนะครับผม และลาภอะหยังก็ได้มีโชคลาภอย่างเข้ามานะครับผมเนาะ ประเพณีนี่ครับผม สงกรานต์ครับผม ครับผม ได้ตี้แล้วครับผม ต่อไปครับผม นี่ครับ เอาพริกครับผม ตี้เฮาต๋ำนะครับผม ใส่ลงไปเลยครับผม
โอเค
นี่ครับ น้ำใส่ให้หน่อยนะครับผม นี่ ความอร่อยอยู่ในครกครับผม ใส่ลงไปเลย นี่ครับผม สุดยอดครับผม ต่อไปครับผม คนเลยครับ อืม แก๋งบ่าหนุนครับผม ต๋ามฮีตประเพณีของล้านนาครับผม นี่ครับผม แก๋งบ่าหนุนเนาะ นี่ จะได้หนุนขึ้นครับผม ต่อไปครับผม เฮามาปรุงกั๋นเลยครับผม นี่ครับผม รสดีครับผม หรือว่าผงนะครับผม รสดีนะ ผงปรุงรสนะครับผม ก็อย่ากึ๊ดออกนะครับผม นะ แอบปี๋ใหม่เมืองครับผม แป้งหวานครับผม หรือว่าผงชูรสนะครับผม นี่ ลงไปเลย นี่ครับผม เหนียวนะครับผม คนเลยครับ อืม นี่ครับผม โอ้ น้ำกระดูกครับผม แตกมันเลยครับผม คือมีความหวานเนาะ กระดูกหมูนะครับผม
ว้าว
ต่อไปมันอย่างนักครับผม นี่ครับ บ่าหนุนครับผม ใส่ไปเลยครับผม ไป โอ้ บ่าหนุน บ่าหนุน มาแล้วครับผม พระเอกของเฮาครับผม ใส่ลงไปเลย นี่ครับผม เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม มะหนุนของเรา แกงมะหนุน จะได้หนุนๆ นี่ครับผม ปีใหม่เมืองเฮาก็มาเห็นแล้ว นำหัว หม้อแก้ว อุ้ยเฮาเสียงดีกว่า ฮ้องผิดว่า ประการใดผมขอกราบสุมาอภัยนะครับผม เรียบร้อยแล้วครับผม เดี๋ยวเฮารอบ่าหนุนสุกนะครับผม เดี๋ยวเฮามาเริ่มใส่ผักบุหลิงเนาะ หรือว่าใบพลูนะครับผม แล้วก็มะเขือส้มน้อย แล้วก็ตบท้ายด้วยผักระเมืองตี้มีหนามครับผม แบบอร่อยๆ รอสักครู่ครับผม ตอนนี้หื้อบ่าหนุนสุกก่อนครับผม เดี๋ยวเจอกันช่วงหน้าครับผม ไปครับผม
โอเค
มา เอฟ ซี ทุกท่าน ตอนนี้ก็บ่าหนุนเริ่มจะสุกครับผม เฮาซอยมะเขือส้มน้อยเลยครับผม มีความเปรี้ยวนะครับเนาะ นี่ครับผม ซอยไปเลยครับผม ปีใหม่บ้านเฮานะครับผม นี่ครับผม ซอยลงไปเลย อืม ใส่เยอะๆ นะครับผม เพื่อมีความเปรี้ยว ความส้มนะครับผม นี่ครับ นะครับผม ยางบ่าหนุนก็ติดครับผม <laughs> ติดมือเบอะครับผม ครับ เอฟ ซี ทุกท่าน ถ้ามีอะหยังมาแก้มือติดๆ นี่นะครับผม ยางบ่าหนุนนะครับผม ผมขอบอก ผมกำเลยครับผม ตอนนี้มันบ่ม่วนครับผม นุบนับนุบนับครับผม ก็แก๋งครั้งแรกนะครับเนาะ ในการนี้นะครับผม แก๋งต๋ามประเพณีนะครับผม ในวันสงกรานต์นะครับผม ประเพณีต๋ามฮีตต๋ามฮอยเนาะ ของบ้านเฮานะครับผม อืม ใส่หม้อแก๋งเลยครับผม เอฟ ซี ทุกท่าน จะได้หนุนๆ ครับผม นี่ อืม ตอนนี้บรรยากาศฝนจะว่าจะมาก็เริ่มตกแล้วครับผม ประมาณ ห้าโมงกว่าเนาะ จะหกโมงแล้วเนาะ นี่ครับผม โอ้โห แก๋งบ่าหนุน มันเริ่มเทิ่ม เอาจิ้มน้ำก่อนนะครับผม ว่าจะอร่อยหรือเปล่า อืม เหมาะ เหมาะ <coughs> ต่อไปครับผม ใบบุหลิงครับผม ใบบุหลิงครับ กำเมืองว่าฮ้องกั๋นนะครับผม ฉีกแล้วครับผม นี่ครับ ใส่ลงไปเลย อืม หอมๆ เลยครับผม นี่ใบบุหลิงก็ติดมือนะครับผม <laughs> มือเป๋นก้าบ่าหนุนครับผม ยางบ่าหนุนเนาะ ในก๋านแก๋งก๋านหยังครับผม เอามีดใส่น้ำมันนะครับผม แล้วก็ถุงมือใส่ในมือนะครับผม จะบ่ได้ติดอย่างผมนะครับผม ในก๋านทำนะครับ นี่ครับผม อืม ฝาเริ่มฮ้องคลึ่งคลึ่งเลยครับผม อืม หมดแตะสุดท้ายแล้วครับผม นี่ครับผม อืม ผักละครับผม ใส่ลงไปเลยครับ นี่ ครับผม เทลงไปเลยครับผม เออ น้ำมาโดนผักละครับ คือได้หยอบนะครับผมเนาะ รู้สึกว่าน้ำจะน้อยกว่านี่แล้วครับผม แก๋งบ่าหนุนแล้วครับผม นี่ครับผม ขึ้นมาเลย หอมมากๆ ครับซีเพื่อน นี่ครับผม นี่ก็เป๋นก๋านทำแก๋งบ่าหนุนครับผมเนาะ ในประเพณีของล้านนานะครับผม หรือว่าจะลาบก็ได้เนาะ ก็แล้วแต่นะครับผม แก๋งบ่าหนุนก็ได้ที่เป๋นสิริมงคลเนาะ ในวันปากปี๋นะครับผม วันนี้เอ๋ซ่าทำเสร็จแล้วครับผม เดี๋ยวเฮามาเซาะโต๊ะเซาะหยังไปกิ๋นครับผม ตอนนี้ผมขอตั๋วไปจัดโต๊ะในบ้านดีกว่าครับเนาะ ช่วงนี้ฝนเริ่มอ่อยแล้วครับผม วันนี้ผมอยู่ในสวนลำไยครับ เดี๋ยวเฮาไปเจอกั๋นในบ้านครับผม ตอนนี้รอแก๋งสุกแล้วเฮามาจัดโต๊ะไปกิ๋นกั๋นเลยครับ เอฟ ซี ทุกท่าน ไป
โอเค
มา เอฟ ซี ทุกท่าน เซาะข้าวเซาะป๋ามากิ๋นกั๋นครับผม มืดฝนครับผม หลบมาอยู่ในบ้านครับเนาะ โต๊ะต่างก็บ่มีครับผม มา แก๋งบ่าหนุนครับผม ประเพณี เนี่ยก็ล้านนาครับผม สงกรานต์ อืม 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 สุดยอดครับผม อ้าว อร่อย ปี๋ใหม่ตึงเตื้อครับผม มันก็เป๋นอาหารตี้สิริมงคลครับผม เป๋นวันปากปี๋เนาะ ผมว่าแล้วแต่เปิ้นจะทำเนาะ สังขาล่อง วันพญาวัน แล้วแต่จะเยียะนะครับผม นี่ผมเยียะในวันปากปี๋ครับผม จะได้มีเฮงๆ รวยๆ หนุนขึ้นๆ ยิ่งขึ้นครับผม อืม อืม น้อยแต่ครับผม โอ้โห ลมมา ผมลมแฮงขนาดนั้นครับผม อืม อืม อร่อยมากๆ ครับผม เหมาะ อืม โอ้โห เหมาะแต๊ๆ ลูกใหญ่ๆ ครับผม อืม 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 เต็มเต็มปากครับผม กำใหญ่ๆ ครับผม จะได้หนุนใหญ่ๆ อืม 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 หอมมากๆ ปีใหม่เมืองมันก็มาแหมแล้ว เฮากิ๋นแก๋งบ่าหนุน หื้อมันหนุนขึ้น อืม อืม รสชาติอร่อยครับผม หนุนเนี่ยหมกพอดีครับผม นุ่มลำก็บ่ลำครับผม อืม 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 เข้าใจ เหมาะ เข้มข้น อืม แก๋งบ่าหนุนครับผม ประเพณีฮีตต๋ามฮอยของล้านนาครับผม ในวันปี๋ใหม่เมืองครับผม ดูครับผม แก๋งบ่าหนุน สูตรของเอซ่าครับผม อื้อหือ อืม กำใหญ่ๆ แล้วจ่ายเลยครับผม ดูครับ ดูครับผม แก๋งบ่าหนุนขาดดูกไปก็บ่ลำครับผม อืม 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 อร่อย สุดยอด ผมมาไว้แล้วครับผม อร่อย อืม ครับผม ถ้าชอบคลิปนี้นะครับผม แกงบ่าหนุนเนาะ หรือว่าในวันประเพณีปี๋ใหม่เมืองนะครับผม อร่อยมากๆ ครับเนาะ ตามฮีตตามฮอยประเพณีล้านนานะครับผม เปิ้นจะแก๋งกั๋นนี้นะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็รีบ อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดไลก์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเอซ่านะครับผม อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อๆ ไปนะครับผม ในคลิปนี้แกงบ่าหนุนสไตล์ของเอซ่าขอลาตั๋วไปก่อนครับผม ก่ำลังเมามันครับผม คลิปหน้าเจอกั๋นใหม่ครับผม คลิปนี้ขอลาตั๋วไปก่อนครับผม กล่าวคำว่า สวัสดีครับ ครับผม ขออายุมั่นขวัญยืน รวยๆ ครับผม ในวันปี๋ใหม่เมืองนี้ครับผม ดูต่อครับผม อร่อย